สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราไปขึ้นเขาเมื่อเดือนเมื่อเดือนเมษายนนะคะ เราขึ้นไปดู blossom นะคะซากุระตุรกี มันก็คืออดอกของเชอรี่ค่ะ ต้นเชอรี่นะคะ เราขึ้นไปบนสวน คือตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ที่เราเคยมาตอนเล่นหิมะนะคะ แต่พอตอนสปริงก็จะเป็นนี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ สวนเชอรี่ค่ะ ตอนแรกเราก็ตั้งใจว่าจะปิกนิกกันใต้ต้นเชอรี่กันนะคะ แต่ว่าท่าทางหญ้ามันก็รกน่าดู ก็แอบกลัวงูนะคะ เราก็เลยได้ถ่ายรูปกันนะคะ เราก็จะใช้เวลาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ เพราะว่าเด็กๆรู้สึกว่าจะงอแงหิวข้าวกันนะคะ ส่วนแม่กับป้าส้มนะคะ ก็ยัง move on จากซากุระไม่ได้ค่ะ คือมันสวยมาก อยากยืนถ่ายรูปตรงนี้นานๆนะคะ แต่ว่าเราก็ได้แค่ตรงนั้น
สวัสดีค่ะหนูวันนี้หนูจะใช้กับแม่ค่ะ แต่ว่าหนูรักแม่
<laughs> อันนี้ อันนี้หนูมาถ่ายรูปอะไรลูก ต้นอะไรคะ
หนูหนูถ่ายรูปกับพี่เอวี่ค่ะ
กับพี่ยาสมินด้วย อันนี้อะไร ต้นอะไร
ต้น
ดอกเชอรี่
ตกทูรี่
ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ Ben bahçede gittim, çok güzel. Ağacım bak. Bu çok güzelmişti. Çok sevin. Çok güzel. Bu güle güle. De, sen de var mı? Evet, dansı dansı dansı. Evet, sen yok.
จบไปกับบทสัมภาษณ์ของสองสาวนะคะ สาวยัสมินกับสาวแซมินนะคะ <laughs> น้องเห็นแม่พูดนะคะ น้องก็อยากจะเข้ามาจอยกับทุกคลิปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อยากเล่นน้องอยากเล่นน้อง
โอเคเอาไปค่ะ
จะให้หนูเล่นด้วย นะ
Çok güzel oluyor şu an.
Neden baba bekliyor burada?
รอแม่ไง
Aa,
รอแม่ถ่ายรูปไงคะ
evet. Ama ben P A V giydiler.
ค่ะ
No.
หนูทำอะไร
รักพ่อ
หนูรักพ่อ หนูทำอะไรกับพี่ไอวี่
Oynuyor.
ทำอะไรคะ
แม่ถ่ายรูปต้นไม้ค่ะ
แต่ว่าหนูชอบต้นไม้
สวยไหม
สวย
Kaç para? Öpücük. Ha, arı yürüyor arkanda.
올해도 이렇게 가는구나. 봄바람에 일랑이듯 춤 한 번 못 추고 또 여름엔 파도 소리 한 번 못 듣고 올해는 가도 내년엔 약속인지 원망인지 모를 꽃은 또 피겠지.
พ่อน่ะจูงเด็กๆไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่จะกิ้งไปทีหลัง
ต้องจำใจจากแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นตรงนี้เป็นภาพของฤดูใบไม้ร่วงนะ เอ้ยผลินะคะ
ใบไม้ผลิ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือตรงที่เรา มาหิมะ
ใช่ใช่
ได้มีโอกาสที่จะตอนนั้นอะมานั่งชงกาแฟตรงนี้แหละ กับลูกกับปัว
หน้าหนาวหิมะตกตรงนี้ก็สวยมาก
คือ เออ พอหิมะตกอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย คือมันเป็นลานกว้างแบบกว้างมากๆอ่ะ แล้วบ้านหลังนี้อิจฉาเขามากเลยพี่ส้ม เนี่ยเขาจะได้วิวดีมากเลยอ่ะ
ก็จะได้วิวเออได้วิวดีมากเลย
พี่ส้มก็ ก็ขยันนึกพี่ส้ม
เราจะกินอะไรกันคะ มีของเล่นเยอะมาก ทำไมมีเยอะจังเลย โอ้
เยอะจังเลยอ่ะเห็นไหมล่ะ
ว้าว
เดี๋ยวจะเอาแก๊สมาวางตรงนี้ ไปทานข้าว
มีเยอะจังเลยนะ
น้องไอวี่
อันนี้รักเต็มที่
ถ้าไม่อิ่มนะมีมาม่ามาด้วย
โอ้โห เออ
แล้ว
เชื่อแล้วเขา
เรามีเรามีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่ <laughs> มีหลายแผน
แล้วมีหลายแผนไม่ต้องกลัว
แม่หนูอยากกิน
มาก จ้ะนี่นะมีอันนี้ด้วย มิสเตอร์ซุป
เออ
แม่หนูหนาวแม่หนูหนาวมาก
หนาวเหรอ
นะ
พ่อ โอ้ยเนาะอีหล่า
เราไม่ได้เอาผ้านี่มาเลย
นะมีแต่ของน่ากินน่ะแล้วพวกนี้จะต้องไงคะ
แม่
แต่พี่ก็ติด
อะไรคะนุ่น
ติดติดมาเนี่ย
โอ้
<laughs> อะไรคะ
หนูเพิ่งเห็น
จ้ะ
สแลปชา
แม่จ๋าหนูเพิ่งเห็น
อะไรคะ หนูไม่เห็นเหรอคะ <laughs> น้าเตรียมพร้อมค่ะ
แจ๊บ สวัสดีค่ะ ทำไมนะเตไม่เอาแบบสูงๆแล้วก็เอาไว้ข้างบนให้เห็น
โศกอ่ะ
อันไหน
พวกอาหารอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะคะ
อันไหน
แบบ
ไอวี่หนูร้อนไหม
เอาขึ้นสูงสุดแล้วก็แบบ
ไอวี่หนูร้อนไหมอะ
หนูชอบอันนี้
ถอดเสื้อ
ไอ้พี่หนาวอ่ะ
อันนี้ตัวใหญ่กว่า
ไม่หรอก
หนูลองตับแตกแล้วค่ะ
โตแล้วร้อนแขนแขนยาวเนี่ยอันนี้ให้ป๊าป๊า
มันลอยมากเลย
ดูเยอะเลยอันนี้
อันนี้หนูใส่นี่ก่อนเพราะตัวมัน หอมหอมเพิ่ง ใส่ใหม่ๆพี่เลี้ยงใส่คลุม
I bought two cake in in case you
เฉยๆหอม
อืมแบบทั้งเหรอ
โอ้นี่ดมดมกินเลยหอมไหมหอมไหม
ใส่ได้ลูกใส่ได้
อ่าหอมเห็นไหมลูกอ่ะ
ใส่ได้ค่ะคุณ
น้องทำหน้าแบบ
เฉยๆลูกใส่คลุมหนูใส่เสื้ออยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกมันใส่คลุมเฉย
หนูบอกว่าหนูหนาวพี่เขาก็อุตส่าห์ให้ไงลูกหนูไม่ทำอย่างนี้นะ
ๆเออ พี่ก็เสียสละให้หนูไงเห็นไหม
หนูก็รอเหมือนกัน
นั่นแหละเออจะได้สบาย
น้ำน่ะน้ำเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่
ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนเลยค่ะ
เปิดเลยจ้ะ อันนี้มีข้าวไส้กรอก
อากินข้าวไปเรื่อยๆนะจะต้มมาม่าให้
มีข้าวกับไส้กรอก
ไม่รู้ค่ะว่าจะเริ่มจากอะไรแหละ
ดูพี่ส้มก็เอามาหลายอันเลย
อืมนี่มีข้าวผัดโอ้ยไก่เอาไส้กรอกนี่
เดี๋ยวทำเอาให้นี่มาด้วยสิอันนี้
นี่ไอ้เอาข้าวเก็บไว้เช็ด
มีแชร์ไง
มาอันนี้นั่งนี่อันนี้
แชร์ก็มี
อ่ะ อันนี้นม
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่เห็นไหมเค้กอุ้ยรู้ติดหน้ามันร้อน
แล้วแล้วโทรศัพท์อีฉันวางไว้ไหนเมื่อกี้ลืมเลย
วางไว้
ไม่อันนี้อันนึงอันนึง
เค้กกินข้าว โอ้ได้กรอก มีช้อน อันนี้หิวยัง ยังไม่หิวครับ น้องใส่ไหมลูกเอออาจารย์น้องมา
อันนี้จาน มีจานด้วย
น้องเอาข้าวแล้วลูกนะ เอาข้าวหน่อยนึงนะลูกข้าวไส้กรอกไก่นะข้าวผัดเนื้ออร่อยมากเลยนะเมื่อกี้พี่กินที่
อันนี้จะทำให้พ่อเขาที่นี่ด้วยก็มีจานก็มี
อืมอันนี้ นี่ข้าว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 ผัดเนาะข้าวผัดไส้กรอกนะเดี๋ยวให้น้องอันนี้ลูกอ่ะแล้วมีไส้กรอกด้วย
อันนี้น้ำตาล
ได้ของ
ให้น้องกินกับน้องเนี่ยไอพี่ให้น้องอันนี้ให้น้อง
แล้วก็จะตัก
พอก่อนพอก่อนเออเอากินให้น้อง
แล้วก็
ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย
น่ารัก เอาช้อนอ่ะเอาช้อนช้อนน้องมีไหม
นี่ค่ะมีช้อน
น้องหิวน้ำตั้งแต่อยู่
พ่อพ่อขอน้ำให้
อันนี้ไม่มีนี่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ขอ
เอาน้ำเปล่าอันนี้พี่ไอพี่ยังไม่กินเดี๋ยวเพิ่งงั้นเทให้น้องก่อน
อันนี้ก็มีนะ
เอาเอาเทให้น้องก่อน
เดี๋ยวจะทำ
น้องขึ้นสองอย่างพร้อมกันเลยนะคะ
อะไรนะ
น้ำ
เดี๋ยวนะ
พี่ไอพี่กิน
ไม่อยากกินอันนี้
เออช้อนหนู
อย่าให้หกนะลูกนะ
อันไหนคะแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอน้ำ
ช้อนช้อนตรงนี้
พี่ระวังหกนะ
เด็กๆช้อน อ่ะหนูอ่ะเคลียร์เอาสองเอาสองไม้สองมืออ่ะ
ช้อนนี่ไงเอาช้อนเดี๋ยวแม่เอาให้
หนูจะเอาช้อนอันนี้ดีกว่า
หนูว่าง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 กับพื้น
อันนี้ สีขาวๆเมื่อกี้
จะได้ไม่ต้องเออแล้วหนูก็
นี่ไง อันนี้ก็มี
น้ำอย่างน้ำป้าให้หนูเอาน้ำนี่ใช่ไหมลูก
อันนี้ขาดไปเลย
ค่ะ
อืม
อร่อยไหมลูกต้องทำอร่อย
หนูอยากเอาด้วย
เอากินเลย
หนูอยากหนูอยากเอาด้วย
เอากินเลยเอาเอาน้ำโอ้ หนูอย่างงอแงนะ นี่นี่แก้วกาแฟเสียนะ วันก่อนเราไปกินกันไปเอาแก้วกาแฟ
มีอยู่ใช่ไหม
อะไร
ลืมตลอดเลยแต่
อะไรนะ
แต่ อ่ะพี่แจนบอกว่าเอาด้วยไม่ใช่แต่
เอาไหน
แจมิน
เอาเอาน้ำไหนเอาวางไว้ลูก
แล้วใส่น้ำผสม
หนูอันนี้อ่ะนี่อันนี้อันนี้หนูสองแก้วเลยนะลูกอ่ะ กินน้ำได้ไหมได้ลูก หนูเอาน้ำอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มนะทานข้าวก่อนลูกทานข้าวก่อนนะคะ หนาวอ่ะหนูเอายังไงคะลูกเอาคุมเอานี่คุมเดี๋ยวป้าคุมให้เดี๋ยวป้าคุมให้
ที่จริงอ่ะแม่เอาเสื้อผ้ามาให้หนูอยู่
ไม่เป็นไรเอาคุมนี่ก่อนอันนี้เหรอลูกอ่ะหนูนั่งสิหนูนั่งไม่ใช่หนูนั่งนี่อ้าวนั่งไง
นั่งนั่งนั่ง
ได้ไหมหนูเอานี่คุมเอาเสื้อผ้าคุมก็ได้เอาเสื้อผ้าคุมเอาค่ะ
เออ
อย่าให้เลอะเสื้อเลอะ อ่ะหนูนั่ง อร่อยไหมแตงกวาด้วยลูกหนูกินผักด้วยนะแตงกวาคนละชิ้นแตงกวาด้วยลูกต้องกินผักด้วยลูก อันนี้อันนี้ของหนูนะ
เอาช้อนหนึ่งเอา
ให้แล้ว
เอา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 
มาไม่กิน
ไหนเหรอ
กินเหรอน้ำ
แยม
นี่เอาแต่เอาน้ำ
แต่ยังไม่เอาค่ะเอา
เดี๋ยวค่อยทานขนมตอนนี้หนูทานข้าวกันก่อน
หนูก็ถามมันหนูแบบว่า
ให้นั่นไปให้น้ำแป้งไปเลยน้ำแป้งข้าว
อะไร
ข้าวแบ่ง
ไหน
ตักข้าวแบ่งคือมันกินเยอะ
มันจะกินอ่ะ นี่ไงค่ะ
เอาข้าวเอาน้ำแตงกวาใส่ โอ้ยแตงกวาใส่
<laughs>
เดี๋ยวนะมีครอบครัวตุรกีมาเป็นครอบครัวเดียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ชอบใช่ ลูกพาพ่อไปเล่น ลูกพาพ่อไปเล่น แต่น่ะชอบเด็กตรง ทางบ้านที่ต้องเดินเวลาที่ต้องเดินผ่านมาบ้านแต่ใช่ไหมถนนหน้าบ้านแต่เดินขึ้นไปถ้าถ้าถ้าไปไปบ้านไหนบ้านที่ต้องเดินตอนเนี้ยที่ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมอันนี้อันนี้เลี้ยวซ้ายตรงนั้นเลยทางผ่านทางผ่านไปมหาลัยอะ ตรงตึกอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หมายถึงหลังบ้านพี่เหรอหรือว่าหรือว่าไปทางพี่พี่กลับบ้านพี่ไปบ้านแต่ บ้านแต่ใช่ไหมที่มาถนนเส้นเล็กๆใช่ไหมที่มันที่มันมาเรียวไม่ใช่ไม่ใช่เส้นติดบ้านแต่นะเออเข้าใจเข้าใจที่ตอนนั้นเมื่อก่อนมีบ้านเก่าๆอยู่นะแล้วก็เออเข้าใจเออแล้วพอจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมตรง corner ของของจะเลี้ยวบ้านอะมันมีตึกคือถ้าตรงไปอะมันจะเป็นมหาลัยเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ เออตรงนั้นแหละใกล้ๆเลย แล้วก็มันมีเชื่อมใช่ไหมเชื่อมที่ถนนแล้วออกไปซ้ายแค่นิดเดียวมันก็จะขยับขยับอะไรเนี่ย เป็นคอร์สเดือนหนึ่งก็สิบสองครั้ง สี่พันกว่าบาท เดือนนึงสิบสองครั้งใช่ค่ะแต่อันนี้จะเข้าจะจะเข้าคอร์สที่สองวันอาทิตย์ละสามครั้งใช่วันเว้นวันวันใช่คอร์สที่สอง ได้ฟรีสามครั้งโอเคนะ มัน ก็ทำเป็นขึ้นแต่ไปกินเพิ่มไงมันมันมันเลยให้เขา ใช่คือจะขอให้แค่แกแบบชะลอตัวขึ้นอ่ะอืมแต่แต่มันมันเป็นกองตรงนี้เยอะ มันเพราะเราอาจจะกินแล้วเราไม่ได้ อ่ะช่วยกันบุ้ม ทำมันทำมันทำมัน นี่ไงเอาน้ำอุ่นเอาน้ำอุ่นให้เขา ต้มน้ำให้เขา ทำมันทำมัน ทำมัน Öyle mi? Çok güzel. Ama bura, burası oturuyoruz. Alanya'da. Evet. Ben ben yok ama işim mühendis. Evet. Peki neresi? Evet, evet.
Aladin, Aladin,
Aladdin.
Kubbe,อะไรนะ เคบะ เค เคบะ Aladdin University เออ เออ University เออ Aladdin อือฮะ ไอ้ที่หนึ่งที่เล็กอะ Aladdin เค เคอะไรนะ เคบัต เคบัต เคบัตอือฮะ University University อินเทอร์เน็ตคาเฟ่แล้วก็คาเฟ่เอ่อ PlayStation คอมพิวเตอร์เออว่า
Teşekkürler ama bizim, bizim Türkçe çok güzel. Kızım ikizler. Evet. O başka başka. Evet. O işin teşekkürler. Aa, aa, Ali. Aa, Kırşehir'den. Kırşehir. Evet, evet. Burası Ali, burada, burada. O e, Türkçe biliyor. Evet. Rusça var. Yeter mi? Tamam. Biz çilek. Çilek, çilek. Evet, evet, çilek. Murat Dondurma ile. İkizler ama bu daha büyük. Öyle mi? Ee, çok güzel. Su ele. Aa, çok güzel.
Ha. Ha. Sağlık hocamın arka tarafına gidiyor. Yok, orada da bir şey değil.
หลังจากที่พวกเราทานข้าวกันเสร็จนะคะ เราก็จะทยอยเก็บของนะคะ แล้วก็แม่เห็นตรงนี้ค่ะ คือสวยมากเป็นทุ่งเล็กๆของดอกหญ้านะคะ คือก็เลยจะมาถ่ายรูปเอาเด็กๆซะหน่อย นี่ค่ะมีน้องแมวมาด้วย น้องแมวน่ารักมาก ประเทศตุรกีสวรรค์ของคนรักแมวนะคะ น้องมานั่งถ่ายแบบให้เลย นี่ค่ะส่วนสาวๆของพวกเรา เตรียมตัวถ่ายรูปกันค่ะ แต่ละคนนะคะ ไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะเราก็ทยอยเก็บของนะคะ ถึงเวลาก็จะได้กลับกันนะคะ
พี่แซน
บาบาก็
เดี๋ยวแม่พาลงลูกปะ
นอนพักรอไปสิคะ <laughs> แม่ไปถ่ายรูปเสร็จก็จะมาเก็บของแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านค่ะ และนี่นะคะ คือที่จริงอ่ะตรงเนี้ยถ้าเราเดินมาตรงที่บาบาพาเด็กๆเดินเล่นน่ะ เดินขึ้นมานิดเดียวก็จะโผล่ตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราอ่ะมาเราอันนี้คือเราออกมาแล้วนะคะ เก็บของแล้วก็มันจะเลี้ยวมาตรงโค้ง แล้วทีนี้เราก็เลยมาจอดดูตรงนี้นะคะ <laughs> ก็แอบแปลกใจว่าเอ้ย ตรงนี้มีวิวสวยด้วย เราน่าจะขยับมาสักนิดนึง ถ้าขยับมาสักนิดนึงคือเราจะได้นั่งตรงใกล้ๆกับใต้ต้นไม้ต้นนี้เลยอะค่ะ ดูสิคะความงามของต้นดอกเชอร์รี่นะคะ สวยมาก นี่คือแบบยกเลิกโครงการไปญี่ปุ่นเลยอะ แลกเงินไว้เยอะเลย กะว่าจะไปญี่ปุ่นไปดูซากุระเอย ไปดูหิมะเอย สรุปแล้วที่ตุรกีก็มีก็จบโครงการนี้ไปค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปกินซาชิมิ แต่ได้ยินโรคที่แบบมีแบคทีเรียกินเนื้อก็เลย อ่ะอ่ะ เรา เราจัดการตัวเองแล้วกัน แบบเรามีความสุขกับตรงนี้แล้ว เราสิ่งที่เราอยากไปมันมีแค่นี้ เราก็เลยยกเลิกนะคะ เก็บตังค์ไว้เที่ยวที่อื่นดีกว่า นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ คือเป็นระหว่างทางที่แม่ แม่น้องแฝดกับเด็กๆขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ ก็จะเป็นสวนของชาวบ้านชาวช่องเขาค่ะ ข้างบนเขานี่คือตอนนี้คือมีคนขึ้นมาอยู่มาสร้างบ้านเยอะมากนะคะ เราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะมาซื้อที่ดินเล็กๆตรงนี้สักผืนหนึ่งนะคะ และแล้วก็จบทริปของพวกเรานะคะสำหรับการขึ้นมาปิกนิกแล้วก็ดูดอกซากุระตุรกีนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ